สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานศึกษาต้นทุนและผลตอบแทนจากการทำขนมจีนสมุนไพรค่ะ
จัดทำโดยนางสาวจันจิรา อาแซ่ และนางสาวสาวิตรี แซ่ห่าน อยู่ระดับชั้น ปวส สองทับสอง การบัญชีค่ะ ครูที่ปรึกษาโครงงาน คุณครูวรัญญา แก้ววงศ์วาน
ที่มาของโครงงานการศึกษาต้นทุนและผลตอบแทนจากการทำขนมจีนสมุนไพร มาจากการที่พวกเรามีความสนใจในเรื่องของขนมจีน จึงไปศึกษาวิธีการทำขนมจีน เราจึงคิดว่าขนมจีนกับสมุนไพรนั้นเข้ากันได้ เราจึงศึกษาข้อมูล จึงทำให้เกิดโครงงานการศึกษาต้นทุนและผลตอบแทนจากการทำขนมจีนสมุนไพร และขนมจีนเป็นอาหารที่ได้รับความนิยม โดยพื้นฐานผู้บริโภคส่วนใหญ่มีความชื่นชอบขนมจีนอยู่แล้ว เมื่อนำมาพัฒนาให้มีสีสันที่หลากหลาย จึงทำให้ผู้บริโภคมีความชื่นชอบและมีความพึงพอใจอย่างมาก ทำให้ขนมจีนมีส่วนผสมและรสชาติที่หลากหลาย เพื่อให้ทุกช่วงวัยได้มีโอกาสได้รับประทาน โดยเมื่อรับประทานไปแล้วจะจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายมากกว่าเป็นโทษต่อร่างกาย และถ้าผู้ผลิตสามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนได้ทุกช่วงวัยค่ะ
วัตถุประสงค์โครงงานการศึกษาต้นทุนและผลตอบแทนจากการทำขนมจีนสมุนไพร หนึ่งนะคะ เพื่อศึกษาวิธีทำของขนมจีนสมุนไพร สองนะคะ เพื่อศึกษาต้นทุนและผลตอบแทนจากการทำขนมจีนสมุนไพร สาม เพื่อนำความรู้ที่ได้ศึกษาในวิชาชีพบัญชีไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินโครงงาน เป็นแนวทางในการประกอบอาชีพในอนาคตค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปทำขนมจีนเส้นสดกันนะคะ จากสมุนไพรสามสีค่ะ เราไปดูวิธีการทำเลยค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นการคั้นน้ำสมุนไพรนะคะ เราจะเริ่มจากอัญชันนะคะ โดยตอนแรกเราก็จะเทน้ำเข้าไปนะคะเดี๋ยวแบบส่วนหนึ่งนะคะ เราก็จะขยำค่ะ ขยำให้มันจนมันออกสีนะคะ
นี่นะคะก็จะเป็นน้ำสมุนไพรที่เรากรองเสร็จนะคะ ต่อไปเราก็จะไปทำเส้นขนมจีนกันนะคะ
นี่เป็นวิธีการทำเส้นขนมจีนนะคะ อย่างแรกนะคะ เราก็จะใส่แป้งข้าวเจ้า สองร้อยกรัมนะคะ แล้วก็แป้งมัน เราจะใช้แค่หนึ่งร้อยกรัมนะคะ นี่นะคะ แป้งมันเราก็จะใช้แค่หนึ่งร้อยกรัมค่ะ แล้วก็เราก็คนแป้งให้เข้ากันนะคะ คนแป้งให้ทั้งสองเข้ากันนะคะแล้วเราก็จะแบ่งครึ่งนะคะ อันนึงเราจะเอาไปตั้งไฟ อีกอันนึงเราจะเอามานวดนะคะ ไปดูวิธีการตั้งไฟกันเลยค่ะ เราก็จะตั้งไฟอ่อนๆนะคะ เพื่อทำแป้งส่วนที่เราแบ่งครึ่งมานะคะ เราก็จะเอาแป้งใส่ลงไปนะคะ เปิดไฟอ่อนหรือกลางนะคะ พอเราทำแป้งได้แบบนี้เสร็จนะคะเราก็ทยอยเติมน้ำนะคะ แป้งก็จะจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ นี่นะคะก็จะได้ น้ำแบบนี้นะคะ คนจนกว่าจะจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ มาที่นะคะเราก็จะได้แป้งที่ใส่นะคะแบบนี้ค่ะใส่แล้วก็ขุ่นปนกันนะคะแล้วก็ไปดูวิธีการ ไปนวดแป้งค่ะกับที่เหลือไว้ค่ะก็จะเป็นแป้งที่เราเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นะคะเราก็จะเอาไปนวดกับแป้งที่เราแบ่งไว้ก่อนหน้านี้นะคะ เราก็จะนวดให้เข้ากันนะคะ พอเราคนเสร็จนะคะเราก็จะได้แป้งประมาณนี้ค่ะพอแป้งเริ่มแยกตัวกันนะคะเราก็จะค่อยๆเติมน้ำลงไปนะคะ สีสมุนไพรที่เราคั้นไว้เมื่อกี้ลงไปนะคะ ค่อยๆเติมลงไปนะคะ แล้วก็คนไปค่ะ นี่ก็จะเป็นแป้งที่เราทำเสร็จแล้วนะคะต่อไปเราก็จะนำแป้งนี้ไปบีบใส่ตรงเครื่องนะคะเครื่องทำเส้นขนมจีนนะคะเราก็จะทำแบบนี้ทั้งสามอันเลยนะคะต่อไปเราก็จะนำแป้งใส่เข้าเครื่องบีบนะคะ แล้วก็ แล้วก็ใส่ให้หมดจดเลยนะคะ พอน้ำเดือดนะคะก่อนที่เราจะใส่เส้นเราต้องวนน้ำก่อนนะคะ ต่อไปเราก็จะบีบเส้นลงไปนะคะ นี่นะคะเราก็จะรอให้ขนมจีนลอยขึ้นมานะคะแล้วเราก็ตักค่ะ ตักขนมจีนใส่กระชอนแล้วเราก็เอามา จุ่มในน้ำเย็นนะคะ พอเราได้เส้นมาแล้วนะคะแล้วก็นองน้ำเย็นแล้วก็จะเป็นกระจับนะคะแล้วก็จะวนแบบนี้ค่ะ
ผลการผลิตของโครงงานการศึกษาต้นทุนและผลตอบแทนจากการทำขนมจีนสมุนไพรในครั้งนี้นะคะ พบว่าต้นทุนการผลิตขนมจีนสมุนไพร สองร้อยสี่สิบ บาท สามารถผลิตขนมจีนสมุนไพรได้จำนวน สิบ กิโลกรัม เฉลี่ยต้นทุนต่อหน่วยกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท เมื่อนำไปจำหน่ายในราคาขายกิโลกรัมละ สามสิบ บาท จะได้เงิน สามร้อย บาท จะได้กำไรต่อหน่วยกิโลกรัมละ หก บาท คิดเป็นอัตรากำไรขั้นต้นร้อยละ ยี่สิบ และเมื่อหักค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร จะได้กำไรสุทธิ ห้าสิบ บาท คิดเป็นอัตราร้อยละเท่ากับ สิบหกจุดหกเจ็ด ค่ะ ความพึงพอใจของการประเมินแบบสอบถามนะคะ ด้านการศึกษาวิธีการทำขนมจีนสมุนไพร พบว่าความพึงพอใจต่อขนมจีนสมุนไพรในภาพรวมอยู่ในระดับมากที่สุด ค่าเฉลี่ย สี่จุดหกสอง ดังนี้ ผลิตภัณฑ์มีความเหนียวนุ่มและมีรสชาติอร่อย ความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด ค่าเฉลี่ย สี่จุดหกห้า ซึ่งผลิตภัณฑ์มีคุณค่าทางอาหาร มีส่วนผสมของสมุนไพร และมีประโยชน์ต่อร่างกาย ความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด ค่าเฉลี่ย สี่จุดหกห้า ในกระบวนการผลิตมีความสด สะอาด ถูกหลักอนามัย ความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด ค่าเฉลี่ย สี่จุดหกห้า ส่วนผสมสมุนไพรที่นำมาใช้เป็นวัตถุดิบที่หาง่ายในท้องถิ่น สามารถสร้างมูลค่าให้ผลิตภัณฑ์ ความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด ค่าเฉลี่ย สี่จุดหกห้า มีการคัดสรรวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตมีคุณภาพ ถูกหลักโภชนาการ ความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ย สี่จุดห้าศูนย์ และผลิตภัณฑ์มีความหลากหลายแปลกใหม่ รูปลักษณ์ของผลิตภัณฑ์มีสีสันสดใส น่าสนใจ ความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ย สี่จุดสี่ศูนย์ ค่ะ
ด้านการนำความรู้การบัญชีมาประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพในอนาคต ความพึงพอใจการนำความรู้ทางด้านวิชาชีพการบัญชีมาบูรณาการและประยุกต์ใช้ในการดำเนินโครงการในภาพรวมอยู่ในระดับมากที่สุด ค่าเฉลี่ย สี่จุดหกหก ดังนี้ การดำเนินโครงงานสามารถนำความรู้ทางด้านบัญชีมาคำนวณหาต้นทุนได้อย่างถูกต้อง ความพึงพอใจอยู่ในระดับที่มากที่สุด ค่าเฉลี่ย สี่จุดเจ็ดศูนย์ ผู้ดำเนินโครงงานสามารถนำความรู้วิชาชีพบัญชีมาคำนวณหาผลตอบแทนได้อย่างถูกต้อง ความพึงพอใจอยู่ในระดับที่มากที่สุด ค่าเฉลี่ย สี่จุดหกห้า ซึ่งการดำเนินโครงงานเป็นการบูรณาการความรู้ทางด้านบัญชีมาใช้ได้อย่างถูกต้องตามหลักบัญชีรับรองโดยทั่วไป ความพึงพอใจอยู่ในระดับที่มากที่สุด ค่าเฉลี่ย สี่จุดหกห้า และการดำเนินโครงงานมีประโยชน์และสามารถนำไปใช้เป็นแนวทางในการประกอบอาชีพได้ในอนาคต ความพึงพอใจอยู่ในระดับที่มากที่สุด ค่าเฉลี่ย สี่จุดหกห้า ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย